<laughs> ประเด็นคืออะไรวันนี้ สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันศุกร์ที่ สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ห่างหายไป สองสาม วันนะครับ สอง วันนะครับ ไม่สบาย โอ้ เอ่อ ออกไป ทำสวนหน่อยหนึ่ง แล้วก็ฝนตก ใช่ไหม กระหม่อมบาง กระหม่อมบางก็โดนฝนแล้วก็ไม่สบาย ต้องกินยาไปสองวัน น้ำมูกน้ำ น้ำหูน้ำตาไหลพรากเลย ครับ มาพบกันวันนี้ มีเรื่อง จะมาคุยเกี่ยวกับเรื่องของ mindset นะครับ mindset นี่หลายๆคนเคยได้ยินว่า โอ้ย คุณต้องมี mindset คุณต้องวางแผนนะ ความสำเร็จคุณจะอยู่ได้ก็เพราะว่าคุณต้องตั้ง mindset mindset คืออะไร mindset ก็คือ การ สร้างความเชื่อ สร้างความเชื่อ สร้างการเปลี่ยนแปลงในชีวิต คุณจะประสบความสำเร็จได้ก็คือคุณต้องมีทัศนคติคิดบวก ต้องสู้ ต้องอย่าท้อนะครับ คนที่ประสบความสำเร็จก็คือคนที่ไม่ไม่ยอมเลิกละทิ้งในกลางคันนะครับ ในโลกนี้ไม่มีคนที่ล้มเหลวนะครับ มีแต่คนที่ล้มเลิก สิ่งนั้นคือความสำคัญที่สุดที่ทำให้คนแตกต่างกัน ตัวอย่างก็คือแจ็คหม่าของอาลีบาบานะครับ ถ้าเขา เชื่อคนรอบข้างนะครับ ว่าเขาไม่ประสบความสำเร็จ เขาไม่สามารถที่จะเก่งได้ เขาไม่สามารถที่จะเป็นอะไรก็ได้ ชีวิตเขาก็คงจะเป็นคนจีนธรรมดาธรรมดาใน หนึ่งพันสาม หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านคนนะครับ แต่ด้วยความที่เขามีความเชื่อนะครับ ว่า สิ่งที่เขาทำเนี่ย มันถูกต้อง และเขาไม่สนใจที่จะรับรู้รับฟังเรื่องราวของคนที่อยู่รอบข้างที่จะคอยสบประมาทเขา ครับ mindset ก็คือการ ตั้ง ทัศนคติตั้งความเชื่อว่าสิ่งที่คุณทำคุณทำได้ ทำได้ทำได้เราทำได้ ถามว่าทำได้ไหม ทำได้นะครับผมเชื่อว่าทุกคนมีศักยภาพในการสร้าง ในการอยู่รอด ดังนั้นการตั้ง mindset ของคุณเนี่ยมันเป็นการสร้างพฤติกรรมฝึกฝึกสมองฝึก สะกดจิตตัวเองให้ประสบความสำเร็จนะครับคนเรานี่มีความสามารถที่จะประสบความสำเร็จได้มากมายหลากหลายรูปแบบ ดังนั้น เริ่มจากความสำเร็จเล็กๆน้อยๆนะครับ เช่นวันนี้ คุณตั้งใจที่จะทำอะไร คุณก็เขียนแพลนเอาไว้ เขียนแผนเล็กๆนะครับความสำเร็จเนี่ยเราตั้งเป้าเล็กๆไปเล็กๆไปนะครับมันเหมือนกับการต่อภาพจิ๊กซอว์นะครับ ถ้าเราวาดภาพใหญ่เอาไว้ภาพหนึ่งนะแล้วเราต้องคิดถึงกระบวนการในการเดินทางที่จะไปถึงความสำเร็จนั้นมันต้องมีอะไรบ้างมีองค์ประกอบย่อยๆ นะครับ ชีวิตเราก็เหมือนกันนะครับกว่าที่เราจะมาถึงวันนี้เนี่ยมันไม่ใช่เกิดมาปุ๊บโตปุ๊บนะ โตมาเป็นนี่เลยมาแก่เลยใช่ไหมครับมันต้องอาศัยการขัดเกลานะครับการสะสมประสบการณ์เรียนรู้เจ็บความเจ็บปวดความผิดพลาดใช่ไหมแล้วเราก็มา นำประสบการณ์พวกนั้นอะมาสร้าง มาเพาะสูตรความสำเร็จอย่างที่ทุกวันนี้นะครับคุณจะเห็นว่า โลกวันนี้เนี่ยมันเป็นโลกของการออนไลน์นะครับถ้าคุณยังไม่ได้เข้ามาสู่แวดวงของการออนไลน์มันยังไม่สายที่จะเริ่ม เพราะว่าคุณทุกคนมีศักยภาพมีความสามารถคุณดูดิอย่างนี้นี่คือหนังสือที่หายากนะรายชื่อคนไทยที่ได้รับแม็กไซไซเนี่ยคุณก็เอามาอ่านดูศึกษาค้นหา คู่มือความสำเร็จของใครก็แล้วแต่ในโลกนี้แล้วเรามาถอด มาถอดรหัสความสำเร็จของคนเหล่านั้น เราจะเป็นอะไรเราจะเป็น มหาเศรษฐีร่ำรวยอย่างอีลอน มัสก์ได้ไหม เขามีพื้นฐานยังไงถ้าเราเป็นไม่ได้เราก็ต้องวางแผนกำหนดแผนเราให้เล็กลงเล็กนะแต่ไม่ใช่ว่าไม่มีแผนนะเพราะว่าเป้าหมายทุกคนมีเหมือนกันคือต้องการที่จะมีชีวิตที่ประสบความสำเร็จได้รับการยกย่องเชิดชูนะถึงแม้ว่าคุณจะไม่โด่งดังแต่ อย่างน้อยนะครับครอบครัวลูกหลานลูกคุณก็ภูมิใจที่ พ่อได้สร้างอะไรไว้แม่ได้สร้างอะไรไว้ใช่ไหมครับวันนี้เนี่ยทุกคน ไม่มีคนที่ขี้แพ้นะครับแต่ทุกคน ต้องตัดสินใจนะที่จะประสบความสำเร็จคุณสามารถจะสร้างกิจการสร้างธุรกิจของตัวเองได้มันอยู่ที่แนวคิด วิธีการคิดถ้าคุณคิดอย่างคนขี้แพ้คุณก็จะแพ้ตลอดแต่ถ้าเมื่อไหร่คุณคิดที่จะเอาชนะไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตา คุณสามารถที่จะทำมันได้เริ่มตั้งแต่วันนี้นะครับวางแผนเล็กๆน้อยๆประสบความสำเร็จเล็กๆน้อยๆวางแผนที่ว่าคุณจะต้องมาฝึกพูดหรือคุณจะต้องเรียนภาษาให้ได้พัฒนาภาษาให้ได้ภายในห้าสิบวันเนี่ยคุณจะสามารถพูดภาษาอะไรได้นะหรือ อ่านหนังสือทำความเข้าใจศึกษาหาความรู้หาสิ่งที่คุณชอบให้ได้ค้นหาค้นหาความชอบของคุณค้นหาความถนัดของคุณแล้วนำมาสร้างนะนำมาสร้างรูปแบบของธุรกิจเพราะว่าการทำ mindset เนี่ยมันคือการสะกดจิตตัวเองให้ตัวเองเนี่ยยอมรับในกฎกติกาที่เราพึงกระทำ เหมือนกับเวลาที่ตอนผมไปฝึกสมาธิใช่ไหมครับ ถ้าผม ถอดใจนะครับเลิกไม่ทำเพราะว่าทรมานกับการนั่งสมาธิโอ้โหแค่นั่งแค่ห้านาทีนี่ก็ปวดขาใช่ไหม เลิก เราก็จะไม่ประสบความสำเร็จก็คือความสำเร็จเนี่ยตั้งแต่แรกเลยก็คือเอาตัวเองนะดึงตัวเองออกมาจากที่นอนเนี่ยก็ถือว่าประสบความสำเร็จแล้วใช่ไหมแล้วหลังจากนั้นคุณดึงตัวเองเข้าไปในห้องน้ำนะ บีบยาสีฟันใส่แปรงสีฟันแล้วก็แปรงฟันแปรงฟันอาบน้ำนะนี่ก็คือการประสบความสำเร็จในการใช้ชีวิตในวันต่อไปและทีนี้กิจกรรมของคุณที่ทำอยู่ทุกวันล่ะ คุณทำอะไรในแต่ละวันใช่ไหม อ่าวันวันนี้ถ้าคุณชอบเกี่ยวกับเรื่องข่าวสารข้อมูลทำไมคุณไม่ทำตัวเป็นผู้นำเสนอข่าวสารข้อมูลเป็นคน เป็นคนอ่านข่าวเป็นคนกระจายข่าวใช่ไหมครับทำเหมือนนักข่าวหรือว่าผู้ประกาศข่าวเขาทำอ่ะคุณทำได้นี่เพราะว่าวันนี้คุณมีโทรศัพท์เครื่องหนึ่งต่อสัญญาณเน็ตละใช่ไหมคุณมีอินเทอร์เน็ตละคุณก็สามารถที่จะนำเสนอไป สร้างมูลค่าของตัวเราเองวันนี้อาจจะมีคน ไม่มากที่รู้จักคุณอย่างน้อยในกลุ่มเพื่อนๆที่อยู่ในเฟซเนี่ยก็สามารถที่จะรู้ว่าคุณคือใคร นำสิ่งนี้แหละออกมาเปิดเผยให้ชาวโลกรู้นะครับแล้วก็เป็นการ คิดว่า เรา จะทำอะไรในชีวิตที่เราเหลืออยู่ใช่ไหม เราชอบอะไรทำสิ่งนั้นครับแล้วอ่านหนังสือก็มานั่งอ่านใช่ไหมเพราะ อย่างน้อยนะครับมันยังช่วยให้คนที่ไม่สามารถที่จะมองเห็นนะครับอย่างอย่างคนตาบอดเนี่ย เขาก็สามารถที่จะได้ฟังเสียงของคุณ เวลาคุณเอาหนังสือดีๆอะไรมาอ่านนะครับ ใช่ไหม เป็นการช่วยเหลือสังคมเป็นอีกทางหนึ่งเพราะว่าในยุคปัจจุบันเนี่ยผมเชื่อเหลือเกินว่าหนังสือดีๆในโลกนี้ก็ จะกลายเป็นหลักฐานทางประวัติศาสตร์ไปเพราะว่าหลายๆสำนักพิมพ์หลายๆสำนักพิมพ์นี้ก็ปรับเปลี่ยนนะปรับเปลี่ยนจากการผลิตหนังสือเนี่ยก็มาเป็นอีบุ๊กแทน มันก็คือหนังสืออิเล็กทรอนิกส์ซึ่งไม่สามารถจะเปิดอ่านได้ไม่ไม่สามารถที่จะค้นหาประสบการณ์จากการ ดม สัมผัสใช่ไหมเออ อย่างเนี้ย <laughs> ผมเชื่อว่าหลายๆคนในกลุ่ม พระขุนแผนหนึ่งห้าเนี่ย กำลังมองหาหนังสือเล่มนี้ใช่ไหม แล้วคุณรู้ไหมว่าในหนังสือเล่มนี้มันมีขุมทรัพย์ซ่อนอยู่เนี่ย คือผมไม่รู้นะว่านักอ่านทั่วไปจะเป็นอย่างผมหรือเปล่าเพราะว่านี่ <laughs> ผมชอบที่จะเอาเงินมาซ่อนเอาไว้ในหนังสือ <laughs> คือมันเป็นการอะไร มันเป็นการสะสมด้วยมั้งใช่ไหม และอีกอย่างหนึ่งผมเป็นคนชอบหนังสือเนี่ยอย่างหนังสือของท่านอังคารอย่างเงี้ยเล่มนี้ใช่ไหม อ่า คือปฏิทานกวีนะของท่านอังคารเนี่ยเขาจะเขียนบทความ เราถ้าเราเนี่ยมีความสามารถใช่ไหมมาอ่านพวก กาบยานีนะหรือว่ากาบฉบังได้นี่ก็ดีนะครับหรือแม้กระทั่งอ่านเป็นกรแปดใช่ไหมครับ ปณิธานกวีของท่านอังคารเนี่ยเป็นบทกวีที่หลายๆคนคง คงไม่ได้ไม่ได้อ่านไม่ได้ไม่ได้สัมผัสนะที่ว่า ปณิธานวิญญาณของกวี ฉันเอาฟ้าห่มให้หายหนาว ดึกดื่นกินแสงดาวต่างข้าวน้ำคล้างพร่างกลางหาวหาดื่ม ไหลหลังกวีไว้เช้าชั่วฟ้าดินสมัย แต่มันมีบทหนึ่งนะที่ท่านอังคารเขียนไว้แล้วท่านอาจารย์ถวัลย์เนี่ย ท่านเอามาพูด มามาอ่านเรื่องอะไรนะที่ว่า เอ้ผมก็จำไม่ได้นะ เนี่ยหนังสือของท่านอังคารนี่ก็ เป็นหนังสือที่น่าอ่านใช่ไหม เนี่ยคุณชอบยังไงคุณก็หามาทำเพราะฉะนั้นวันนี้ แค่เปลี่ยนวิธีคิดชีวิตของคุณก็จะเปลี่ยนความสำเร็จมันไม่ได้เกิดขึ้น แค่ครั้งสองครั้งในชีวิตใช่ไหมอย่างน้อยเนี่ยความสำเร็จในชีวิตก็คือคุณเรียนจบใช่ไหมคุณสามารถหางานทำได้ใช่ไหมคุณสามารถประกอบอาชีพได้คุณสามารถ สร้างสรรค์อะไรก็ได้เล่นเกมหมากรุกหรือเล่น เล่นไพ่ <laughs> เคยเล่นไพ่ใช่ไหมคุณเล่นไพ่ได้คนมีคนอีกจำนวนมากนะที่เล่นไพ่ไม่เป็นหรือแม้กระทั่งซื้อหวย อ่าบางทีบางคนเนี่ยซื้อหวยไม่เป็นมันยังไม่มีคนมาแนะนำว่าวิธีการซื้อหวยเล่นยังไงซื้อยังไงใช่ไหมเพราะว่าไอการเล่นหวยเนี่ยบางครั้งนี่มันเป็นเรื่องของความสามารถเฉพาะนะที่ที่ผู้คนเนี่ยเขา คำนวณหวยนะแล้วก็ซื้อ บาทละหกสิบหรือบาทละสองร้อยอะไรนี่ก็ว่าไปใช่ไหม เนี่ย มันมีศาสตร์อีกมากมายนะที่คนไม่รู้เพราะฉะนั้นสิ่งไหนที่คุณรู้เนี่ยคุณสามารถที่จะนำมาเผยแพร่นำมาสร้างคอนเทนต์ในในการลงคลิปนะครับหรือแม้กระทั่งลง อ่า YouTube ในการในการทำไลฟ์สดนะครับเอาละครับวันนี้ก็บอกกล่าวบอกเล่าถึง เรื่องราว เออ นี่นี่นี่อย่างเนี้ยหนังสือ เจ เค Rowling ก็วันนี้ก็มาพูดคุย ฝึกไลฟ์สดต่อนะครับเพราะว่าชดเชยจากที่ห่างหายไปสองวันที่ไม่สบายนะครับแล้วก็ นะพรุ่งนี้มาพบกันใหม่นะครับวันละ ห้าถึงเจ็ด นาทีเท่านั้นเองนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับแล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ ถ้าชอบกดถูกใจกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ อย่าลืมนะครับกดติดตามกดกระดิ่ง ทั้งหมดเพื่อไม่พลาด